จัดแจงเด้อ ผู้มีหน้าที่ เฮ็ดทรงคือสิหนาวเนาะ ยิ้มแหน่ <laughs> เฮ็ดคือจั่งสิหนาวเนาะ
โอ้เพิ่นมาเรื่อยอยู่ดอก
อืม พี่น้องแซวๆพุ่น เออเออเออ ทางนี้คือสมควร มาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ
โอ้ยมาก็บ่เป็นหยังเอา
้ หยิบเนี่ยครับ หยิบเนี่ยมาหลัง บ่ทันเลี้ยวดอ้ก
โอ พญายาวบ้านอยู่ไกลเนาะเจ้า
รอสิ
เครื่องบินมาเว้ย
<laughs>
โอ้ยตกเครื่องบินแล้วบ้านนี่
เกือบเลี้ยวแล้วเนาะมาหลัง้
โอ โอ้ว่ามันโตตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็ว่ามันไม่ใช่น้อย
เอ่อ พี่น้องก็
นั่นล่ะฟ้าผู้หมู่
มาสาก็มาทันอยู่นะครับ
อืม
อืม
เออ เฝ้าอยู่เฝ้าอยากหลายมันไหม
เพิ่นกินซ่าๆไปเรื่อยๆ
อืม
อีกับปัดไปออกจะให้มาไกลมาไกลลูกหลานเด้อยังพ่อใหญ่หลวงอุดมเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เออปัดไปออก มันมีแต่ความดีเข้ามาในหมู่บ้านเด้อเจ้าพ่อเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลูกหลานก็ได้
ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนำ
เออ ฝนฟ้าก็ให้ดีคือ้เก่า จะไปตกห้ำตะอ้อยเขาเนาะ
เออ
<laughs> ตัดอ้อยแล้วจักหน่อยพุ่นละจั่งค่อยตก
จะ จะเออ
<laughs>
ให้เขาตัดอ้อยแล้วกันเด้อว่าติขอไว้อยู่
ขอไว้หลายๆอยู่นี่โอ้ยให้ลูกหลาน
ลูกหลานก็ยังบ่ทันได้ตัดอ้อยอยู่
เออเขาบนไว้หลายอยู่ เออ
เต็มที่เด้อคัน
เขาบนไว้หลายอยู่อ้อยน่ะ
เออ
เออ
ตกก็บ่เป็นหยังว่าแต่บ่ตกแห้งเกินเกินเหตุ
ได้กินก็พวกอ้อยได้อีกเจ้าพ่อเอ้ย
อาศัยยามพอจักหน่อยพุ่นละอ้อยแล้วก็สิได้กิน
เอออ้อยแล้วก็ได้กินบ่อึดบ่อยากอีกดอกผู้ใด
ช่องไหนเนี่ย
อุดมสมบูรณ์นำนะครับ
ก็ได้ มาเลี้ยงมาบอกมากล่าวคือเก่าหั่นล่ะ
เออ เด่น
ช่องเดือนชัยช่องเดือนชัยครับ
ช่องไหนเนี่ย เอออ๋อช่องเจ้าของเองบ่ อ๋อ
มาบนไว้เพิ่นก็มาเลี้ยงมื้อนี้ล่ะแม่บางเราให้ไก่โต
พูดน่ะพี่น้องโอ้ยหลวงพ่อ
อืม
หลวงอุดม พี่น้องไทบ้านเนาะขาโคกสว่างมาเต็ม
อืม
คือเก่านะครับ
เพิ่นเคยเฮ็ดสุปี
เพิ่นก็เฮ็ดทุกปีปีละครั้งนะครับ
ปีละสองเที่ย
ปีละสองเทื่อเนาะเออ
แม่นเดือนสามเที่ยหนึ่งเดือนหกเที่ยหนึ่ง
เดือนสามเทื่อหนึ่งเดือนหกเทื่อหนึ่ง
อืม
อ๋อปีละสองเทื่อเนาะ
ลูกหลานยายบาง
เออ
เก้ามื้อนี้เราให้ไก่โตเพิ่นเอามามื้อนี้
เดือนหกก็เป็นรุ่น
อืม
เป็นเลี้ยง ลงไห้ลงหน้า อันนี้เลี้ยงขึ้นให้ขึ้นหน้าเด้
ลิ้นลิ้น
อันนี้เลี้ยงขึ้นให้ขึ้นหน้าแม่นบ่
แม่นแล้วเขาแล้วน้ำออกไม่เดือนสามสาม
ก็เลี้ยงอีก
สองน่ะไปหมู่พวกหลายมื้อกินหลายๆโลด
อืม
เออเมื่อนี้เปิดเหล้า กบบ่มีหูดากนาคบ่มีหูขี่นั่นนะ
อืม
ตะเกาตะเกาเปิดเหล้ามื้อนี้เนาะ
เพิ่นว่า
อ
เปิดเหืล้ามื้อนี้สู่ขวนเขา
ม สู่คนเขาเปิดเหล้ามื้อนี้
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าออกไม่เดือนสาม
เออเดี๋ยวนี้บ่มีลานแล้วคือแต่ก่อนเนาะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์หลาย
เราโทเราหายไกลโต
โอ้ยน่าเดือนหกมาแหงแต่สิมีแตะ
อืม
เราเบียร์
ไก่ตัวนี้อาบลาบ
นมให้เราแน่
อันนี้ไข่หลายอยู่
เออ อาหารหวานข้าวครบครัน
เราตัวนี้เราตัวนี้เราโทได้นั่น
เออ
เออโอ้
หวานบ่ดับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หลวงอุดม
เนี่ย
หวานบ่เอามาให้ลูกน้องซิมเลย
เออลูกน้องซิม
เอามาซิมมาหวานบ่
ลูกน้องเพิ่นก็
มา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 
หวาน
อยากซิมแต่ของหวาน
<laughs>
มันหวานจักน้อย
อ่ะลูกน้องซิมแหน่ลูกน้องซิมแหน่
ตั้งขวดต้นหนายายคือสิหวานเถอะ
เออ
หวานอันคันเข้าไปเอาน้ำข่อยนี่หวาน
ที่
เถือตลอดแล้วลูกหลานก็จะจะรับ
เออแล้วซิมน้ำแน่ถ้าหวานหวาน
ยายก็ซิมน้ำแหน่
น้ำส้มเปิดเลย
ซิมน้ำเพิ่นแหน่ เพิ่นเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิให้ชิมล่ะ
โอ้
เออกินน้ำลูกน้ำหลานให้ลูกหลาน
กินน้ำลูกน้ำหลาน
นี่หน่อยอัน
สืบสลอเหลือไปตัวเนาะ
เออ
ขึ้นดองยาน้ำเอาน้องมาอันกะอ่านเป๊กหนึ่ง
ที่ ยามากไหมอ่ะ
อื้อยาถว่าไงนั่นแหม
นี่เป็นบรรยากาศ
เราลองใส่น้ำเพิง
ลองเบิ่งซะแล้วเจ้า
การ
หอมจ่วยเลยว่ะ
เลี้ยงย่าพ่อใหญ่นะครับ เออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวจักหน่อยก็กินน้ำหน้าพ่อใหญ่ดอก
ซื้อมาอยู่
จ้า ทางนี้อันนี้ต่างหากติ
บ่ซื้อมาแล้วต่างหาก
อันนี้ต่างหาก อันนี้ต่างหากว่ามันได้เลี้ยงหน้าพ่อใหญ่เด้อนี่อันนี้บ่แม่นบ่เกี่ยวกัน
อันนี้ซื้อมาต่างหาก
<laughs> พูดน่ะโอ้ยอุดมสมบูรณ์หลายพูดน่ะ
นี่แหละ
พูน กินให้อิ่ม
จักเราโทจักสปายจักหยังโอ้น้ำส้มน้ำ
เคยเฮ็ดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่ปู่สุริยะ
อืม เนาะตั้งแต่สมัยใด